สวัสดีค่ะ เจอกันครั้งที่ หกสิบสาม นะคะ น้อมเกล้าค่ะ สามครั้ง บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบสาม ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางสาว Uza Mardnork ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลจิตให้ บันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahatu sammāsambuddhassa. สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu.
อรโหตาเทวตาภควันตังพิวาเทวตาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังถิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังหติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสาราทิวาเนตานิคาเหตวะอินทิยานิลขันติปันทิตาติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหจะมะเมชาเตจารันติสุทธาวิมาลาจกุมตาสุทันตาสุสูนาคติอรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันคมิสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกยังปริปุเรสันติติอรโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตะปรมาเยวะเทวตาสนิปริตาภุสันติเสยยถาปิไมหังเอตะลาหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัมมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจสุสุภควาเอตะทะโวจัสสิโลกัมมนุกัสสามิยถาภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพลัง อหิตตาสมาหิตาโปทุสีหาวาสลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทตะมนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏวิตโตอมตยิสถาสาวเกสสเนรเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานะ ทัสสะนางอเปเกนันสตมัทะคุงสหัสสังอัฏฐสตรินสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทะสุงอเปเกนันตะมัทะคุงทิสาสภาปุตาอหุตัญจะสัพพังอภิญญายาวะคิตวานะจักกุมาตโตมันตยิสถาสาวเกสสเนเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิลาหิคิลาหิอนุปุพโสสัตตะสหัสสาวยขากุมากปีลวัตวาอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนะภิกามุภิกขุนางสมิติโมนางชาสะอาสาเหมวตายขานานาตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนะอภิกามุภิกขุนางสมิติโมนางสาตาคิราติสะอาสายขานานาตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนะอภิกามุภิกขุนางสมิติโมนางอิเจเตโสรสสะอาสายขานานาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุภิกขุนางสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุภิกขุนางสมิติวนังกุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลสนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปะคะสมิติวนังปุริ มันจัตทิสังราชาทัตตละโถปสาสติคันทัพพนังอธิปติมหาราชาเยสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภลาอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนาทักขินัจจิสังราชา วิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสัง ปุริมะทิสังทัตตละโถทขิเวนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันลัมมนาอาถังสุวเนกปิลวัตเว กปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาโควัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันนโทกามาเสโถจากกินุมันทุนิมันทุจะปะนโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจะคานโพนโรราชาชโนสโพอาคูบัญจสิโขเจวะ ติมพรุสุอุริยวัชสาอายเตจันเยจะราชโนคันทพาสหราชุภิโมทมนาภิกามุภิกขุนางสมิติวนาอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาราสหตจักกากัมพาลสตาลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตระถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปะคสมิติวนังเยนาคาราเชสะอาสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักโขเวหายสเตวะนามัชฌปัตตา จิตราสุปนาอิติเตสนามาอภยันตทานาคราชานามาสิสนสุปนโตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารนามกังสุพุทธังชีตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวัสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลากัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมุจีสาสตัญจะปริปุตตนังสัพเพเวโรจนามกาสนังหิตวะปริงเสนังราหุปทามุปะคมุงสมโยธานิพรันเตภิกขุนางสมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีสัตเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโนทัสเสติทัสสตากายสัพเพนันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนาเวทุจะเทวาสะอารีจะอสมาจัทุเวยมจัทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยม มาคูปุรกิตานาคตานิปุรกิตวะอาคูมันทาวาลาหกาวะสุนังวัสโวเสโถสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายสัพเพนันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูสหภูเทวาชาลามคิสิขาริวะอริทกาจโรชจะอุมาปุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตตาจะอเนสกา สุเรยะรุจิราอาคูอาคูวสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายสัพเพนะตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังสมานามหาสมานา มานุสามานุสุตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตาวสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสัพเพนันตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสาโอทาตะไคหาปาโมขะอากูเทวาพิจักขณาสัทธามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนทะนยังอาคาปะชุนโนโยทิสะอภิวสติทะเสเตทัสทากายสัพเพนันตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายมากาตกาจะยสัสสิโนสัพพิกาลามาเศรษฐาโชตินามาจะอาศิวานามานิมมานารติโนอาคูอัฏฐาคูปารินิมิตาทัสเสเตทัสทากายสัพเพนันตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางสัตเถเตเทวานิกยาสัพเพนันตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยเจนเยสัทธิสาจะหะปะวุตตะชาติมะขีลังโอคตินามานาสวังทะเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมโตจัปปุตตาอิทิมโตสาสนังกุมาโรติโสจัสโสปะคะสมิติวนาสัสสะพามโลกานังมหาพมาพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสตถะอิสระอากูปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลาเสนาภิกามิปันสกันหาสามัทิยังเอถคณาถาพันธาราเคนะพันธมุทุโวสมันตาปริวาเลธามาวมุจิตโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตละมหาจัสลังกตวานเพลวังยถาปวุสโกเมโคฐานายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกศาสเนระเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขุเตจะตปะมะกรุงสุตตวพุทธศาสนังวีตะราเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ หกบทสวดจุลชัยปรกรณโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจัตุจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคันคาจัสสะพมาชัยประสิทธิพระวันตุเตชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยชัยคโคลโตลนิสัยนิไลเสเสนเมรุราชโพนราชีชัยชัยคัมภีรสมพีนาเคนธนาคีปีศาจภูตการีชัยชัยทุนนิมิตาโลคีชัยชัยสิงสีสุธาธานมุขชา ชัยชัย วรุณมุขสาตราชัยชัยจำปาทินาคกุลคันถกชัยชัยคชโคนตุลงสุกรผู้ชงสีหพยคติปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตชิตเสนาลีปูนสุทธีนารดีชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสันติงสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภวเคชัยชัยวรุณยเขชัยชัยรักขเสสุรพุชเตชาชัยชัยพเมนทคนาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจจเกปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยส พัมมาสุระโขชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจเวนเจโย เวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตรัตโก อัฏฐารสะมหาเทวะสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยราโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชัยโยเปพุทธศาสิริมโตอายังมรสจปาปิมโตปราชโยชโย อุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจปาปิมโตปราชโยชโย อุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอะยังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปรังเกสีเสปทวิปโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตมโมทติสุนัขตังสุมัก สุมังคลังอุสุปปภาตังสุหุจิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุอิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทั ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตเตปทักขิเนเตอัฏฐารธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะโหทะสัพเพหิยติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอัจมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุ สัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชีนาศาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตยุตตะกาเลปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัติยาวิหารติเชตะวะเนอนากะปินทิกสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติภัททิติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตา ธรรมนิยามตาสพเพสังขารานิจติตังตถาคตโอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุกอุตตานิกโรติสัพเพสังขารานิจติอุปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคตโอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตตติตัง ตถาคโตภิสัมพุชติภิสเมติภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธรรมาอนัตตติอิธรรมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ แปดบทสวดบทสวดภัทเทรัตตคาถาอทิตังนานวาคะเมยยานัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยตติตัมปะหีนันตังอปปตจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามัตโอภุหะเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อเจวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุมาเพราะการผัดเพียรต่อมัจจุราชผู้มีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันทิตังตังเวพระเทกระโตติสันโตอจิคเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม เก้าบทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตังชีวิตของชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตพระอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสนังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตะควรที่จะจะสังเวชอะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นะอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติปทวิง จักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจัสัพทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังตายอยู่มะริงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เถวะหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตถาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยสิบบทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมัง สัพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพ นักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว สิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควาสิบสองปฏิทานาคาถายาเทยาเทวตาสันติวิหารวาสินีสุเบคะเรโพธิคะเรกหินติหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเถราจมัชฌานวกาจปิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจอิสลาสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชยาภุชาชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปานิกานิญญานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสักกโรตุสังขยังทาตุจีรังสตังธโมธรรมัทธราจปุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระขตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสัปปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปสนาโหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตระชังละคันติลัก มาตาปิตาจะอัตตระชังนิจังระคันติปุตตะกังเอวัง ธัมเมนะราชาโนปะชังระขันตุสัพพทาสิบสามเทวตาอุโยชนะคถาทุกขปตาจนิพทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนินโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมเหหิสัมภตัง สัมภะตังปุญญสัมปทาสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สิบสี่สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพลปตาจะปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโส สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิ สัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่ง อานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ จบไปแล้วนะคะกับ อี พี ที่ หกสิบสาม เจอกัน อี พี หน้า อี พี ที่ หกสิบสี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย